สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย นะฮะ มีพระกันข้างเดียวนะใบหน้าก็คล้ายๆรูปผลมะตูม หน้าอกนะฮะ เราก็ยังเห็นความคมของเส้นสังกตินะตรงด้านซ้ายนะฮะ ก็ยังเห็นความคมอยู่ เส้นชายจีวร ก็เห็นชัดนะฮะ หน้าแข้งและพระบาท นะฮะเห็นชัดเจนนะเป็นรูปเลยนะครับ ฐานสิงห์คมชัดนะฮะฐานล่างยุบตัวเป็นแนวยาว ฐานด้านขวาจะตัดเฉียงและปลายงอนขึ้นนิดๆนะฮะ องค์นี้เส้นสาย ค่อนข้างจะบึกบึนล่ำสันนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม แขนหน้าอกฐาน นะฮะ จะค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ มองดูจากรูปแบบนี้นะเราก็เห็น ฝ้าปูดขึ้นนะบ่งบอกว่าเป็นพระที่ ไม่ผ่านการใช้บูชานะฮะ ดูจะ เหมือนกับผิวไม่เรียบนะฮะ เหมือนมีเหมือนเปื้อนนะเหมือนมีขี้ฝุ่นขี้ผง เห็น นะฮะ คราวนี้เรามาลองดู ดึงรูปมาใกล้ๆดูว่าจะเห็นอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เราก็เห็นมวลสารนะฮะเห็นรอยแตกเต็มไปหมด นะครับ ดู เป็นธรรมชาตินะครับ มวลสารค่อนข้างจะเห็นเยอะนะฮะ อันนี้ ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ นี่ก็สีฟ้า คราวนี้มาดูด้านหลังนะฮะ หลังนะตามขอบก็มีรอยปริ และเราก็เห็นมวลสารเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็มี การยุบตัวเหมือนรอยกด ด้วยนิ้วมือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการจงใจของช่าง หรือของคนที่กดพิมพ์พระ ใน ขององค์นี้นะ ทำให้มีรอยนิ้วมือกดลงไปนะครับ แต่พิมพ์ลักษณะแบบนี้และหลังแบบนี้ก็มีหลายองค์นะฮะ แสดงว่าช่างคนที่รับผิดชอบ หรือคนที่กดพิมพ์พระในมวลสารชุดนั้นพระพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ นะตั้งใจจะกด นิ้วมือลงไปเพื่อเป็นเอกลักษณ์ นะจะได้รู้ว่าตัวเองเป็นคน กดพิมพ์พระนะครับ ตรงนี้แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะฮะประเดี๋ยวเรา จะมาดูกันว่าที่ดูดติดเนี่ยจะมี แร่เหล็กไหลแบบไหนนะครับ ด้านข้างนะฮะบอกบอกว่าเป็นการตัดด้วยมือ นะฮะมีรอยสไลด์มีรอยปีรอยแยกนะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ ในพื้น ผนังคูหาขององค์พระนะฮะ องค์พระจะลอยเด่นขึ้นมานะฮะ หน้าอกเนี่ยจะสูงกว่าเส้นซุ้มแน่นอนนะครับ พระกันเราเห็นชัดเจนว่ามีข้างเดียวนะพระเกศก็อ่อนช้อยนะฮะ แล้วเหมือนจะพาดซุ้มออกไปนะครับ เส้นชายจีวรคมชัด นะพระหน้าแข้งกับพระบาทเห็นชัดเจนนะครับ ฐานสิงคมฐานล่างมีการยุบตัวเป็นแนวยาว นะฮะ ตรงนี้นะข้างนอกนี้จะสูงกว่าข้างในนะครับ อันนี้เป็นพุทธศิลป์ของ ช่างนะครับ ทางนี้ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ขอบมีรอยปีรอยแยกนะฮะ ข้างในนะฮะก็เห็นความงดงาม นะขององค์พระ นะเห็นพระบาทตรงนี้ชัดเจนเลยนะฮะ งดงามมากฐานล่าง มีรอยบุ๋มรอยยุบตัวเป็นแนวยาวนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้วยกล้องการขยายสูงนะฮะอันนี้ตรงพระพักตร์นะฮะ สีแวววาวเงินเงินอย่างนี้นะเม็ดเหล็กนะฮะ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับไม่มีสนิมนะครับ นอกนั้นก็มีจุดดำจุดแดง แล้วก็ แล้วก็จุดขาวๆแบบนี้นะก็คือจุดของผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็เราจะเห็นรอยแตกนะฮะ แตกแตกซึ่งเก่า นะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม นะครับ อันนี้เราเลยขึ้นไปดูพระเกศบ้างนะฮะ พระเกศค่อยๆขึ้นไปนะฮะเราดูด้านข้างตะกี้จะอ่อนช้อยนะฮะ แล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ บริเวณเส้นซุ้มนะต่างก็มีมวลสารนะฮะจุดดำจุดแดง นะฮะ เม็ดเหล็ก ดินกำแพงข้างนอกนี้นะเม็ดเหล็ก นะฮะ เม็ดเหล็กเต็มไปหมดนะครับ องค์นี้แม่เหล็กดูดแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างในวาระพิเศษนะครับ หน้าอกตรงนี้ลำคอนะเราเห็นชัดเจนนะฮะลำคอ ตรงใบคางก็มีรอยแตกนะฮะ จะมีปูนงอกเข้ามาซ่อมนะครับ พื้นผิวนะฮะเต็มไปด้วยจุดขาวๆของ ผงพุทธคุณนะฮะทางด้านล่างตรงนี้นะฮะ แล้วก็เม็ดเหล็กดำๆได้มีสีเงินแววๆปนอยู่นะครับ หน้าอกนะฮะ มีมวลสารนะฮะเห็นชัดเจนซอกรักแร้นะมีความเก่าชัดเจนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ไล่ไปถึงหน้าท้องนะฮะ ข้างๆแถวนี้นะเป็นสีฟ้าๆน่าจะเป็นดินนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจสีดำหรือสีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้สีดำของผงของพวกผงถ่าน ของพวกว่านนะครับ อันนี้ผงแขนนะฮะ ต้นแขนไล่เข้าไปดูเลยนะฮะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้หัวเข่าขวานะฮะอันนี้หน้าแข้งนะอันนี้พระบาทนะฮะอันนี้เม็ดเหล็ก อันนี้ดินกำแพงนะฮะ นี่ฐานบัวหรือฐานที่สอง อันนี้ฐานสิงห์นะฮะจุดดำจุดแดง นะเม็ดเหล็ก ครับ เป็นซุ้มนะฮะเต็มไปด้วยมวลสาร พื้นคูหาก็เต็มด้วยมวลสารนะครับ ดินสีฟ้านะที่เราเห็นในรูป เต็มองค์นะฮะ ดินสีฟ้า อันนี้ จุดขาวของผงพุทธคุณนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นส่วน ของพระสมเด็จเดิมนะฮะก็ค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ เม็ดเหล็กนะฮะ คราวนี้เรามาซูมดูนะฮะ ว่าจะเจออะไรอีก พื้นนะฮะเมื่อเราซูมดูแล้วจะเห็นเป็นผลึกชัดเจนนะฮะ มีรอยแตกเก่านะฮะและปูนงอกขึ้นมาซ่อมนะ มี จุดขาวๆ ใหญ่บ้างเล็กบ้างของผงพุทธคุณนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถือว่าโอเค สำหรับพระองค์นี้นะฮะ สีดำของถาด ว่านแบบนี้ว่านนะฮะ อันนี้เหล็กครับ พระเวลาดูจากรูปด้วยกล้อง มือถือธรรมดา นะก็ดูไม่ค่อยจะมีความงดงามเท่าไหร่ แต่ว่า เวลา แต่เวลามาลงกล้องกำลังขยายสูงแบบนี้จะเห็นความงดงามนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะฮะลองหาซื้อมาใช้กันนะครับ เดี๋ยวนี้จาก Lazada หรือ Shopee นะมาจากเมืองจีนเยอะแยะเลยนะฮะ สามสี่พันก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ เมื่อก่อน กล้องนี้ต้องหมื่นอัพนะฮะอย่างผมนี้ ใช้มาสองปีนะตอนนั้นก็ราคาเป็นหมื่นนะครับ จากเมืองจีนเหมือนกัน การใช้กล้องนะไม่จำเป็นต้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะฮะเพราะว่าการปรับโฟกัสจะยากกว่านะฮะ แล้วก็พระสมเด็จนี้ไม่จำเป็นต้องมาเจาะดูแค่จุดเดียวนะฮะ ถ้าเจาะดูจุดเดียวเนี่ยเราก็มองไม่เห็นอะไรนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะฮะ เราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะเนี่ยนะครับ อันนี้เหล็กนะฮะ คราวนี้มาดูด้านหลังนะฮะ ด้านหลังองค์พระองค์นี้น่าจะมีมวลสาร ด้านหลังให้เห็นเยอะนะฮะ ก็โอเคเลยนะฮะเหล็กเยอะมาก จุดแดงจุดแดงจุดดำผงถ่าน อันนี้เรายออันนี้มีเจอมรกตนะไอ้เจอหยกนะครับตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเค นะครับ พระองค์ไหนที่มีอัญมณีก็ถือว่าโอเคนี่ดิน ดินสอเหลืองนะฮะ หรือถ้าเป็นโชคดีก็เป็นอัญมณีเพศบุษราคัมนะฮะ ในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ตรงนี้ของดีอยู่ด้านหลังนะฮะ คือพวกอัญมณี อันนี้ดินนะแดงๆนี้นะฮะ อันนี้สีเขียวๆ ผลึกแคนไซต์ ดินเหลือง ดินเหลือง ดินแดง เหล็กเหล็ก ว่าน เหล็ก ดินสีฟ้า ดินสีฟ้า เม็ดเหล็ก ว่าน โอเคเลยนะฮะ เดี๋ยวเราหาตำแหน่งที่จะถ่ายรูปตอนหยดน้ำยาจากแผ่นไซส์ ลองดูฝั่งนี้บ้างนะฮะฝั่ง น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะฮะ ฟองก็ขึ้นนะแต่ว่าเราดูยากนะเพราะเป็น สี เหมือนกับองค์พระเช่นเดียวกัน นะแล้วการหักเหของแสงในตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะน้อยนะ แต่เราก็ยังพอเห็นเม็ดกลมๆของฟองอากาศนะฮะ ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดนะครับ ก็มาดูสรุปอีกทีนะฮะ สรุปว่าองค์นี้นะก็เป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษฮะ มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นอัญมณี นะ ก็คือหยกนะ แล้วก็จุดดำจุดแดง ดินกำแพง ผงพุทธคุณ เหล็กไหล นะครับ ครบครันผงถ่านนะฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ส่วนพุทธศิลป์นะฮะก็งดงามมากนะฮะ เป็นเขาเรียกว่ากดพิมพ์ได้ลึกนะ แล้วก็เป็น พระที่มี ความบึกบึนนะฮะ ล่ำสันนะครับ ก็ สังเกตจากเส้นซุ้ม นะฮะค่อนข้างใหญ่ๆนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือเส้นฐาน นะหรือพระพักตร์นะฮะค่อนข้างจะบึกบึนล่ำสัน นะครับ พระองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของ อาวุธนะฮะคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะทั้งนี้ก็เพราะว่า มี เหล็กไหล อยู่ในองค์พระ นะครับ ส่วนเรื่องเมตตามหานิยม โชคลาภเรียกทรัพย์นะก็มีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกว่านมงคลต่างๆ เกสรดอกไม้ร้อยแปด นะฮะ แล้วก็สิ่งที่ถูกเอาไปเอามาเผาไฟ นะฮะ พวกผงถ่านต่างๆนะครับ ก็ถือว่าใครได้เอาขึ้นคอบูชา ก็ได้รับพระพุทธคุณเต็มเปี่ยมนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ